สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้นะครับก็มาพบกันในคลิปที่2นะครับก็เป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่ 17นะครับเดือน 7 2566 นะครับก่อนเข้าไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่อาจจะเพิ่งเข้ามานะครับอาจจะเป็นพี่ๆสมาชิกใหม่เนาะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับพี่ๆเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับ สำหรับของเราเมื่อวานนี้ในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆก็ถือว่านะครับก็ถือว่าได้เฮกันนะครับเมื่อวานนี้ นะครับเด้งๆเลยนะครับ เมื่อวานรอบเฉพาะกิจ 78209 นะครับของเราไม่มีนะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับ 67367 นะครับของเรา 73 ไม่มีใครเอา 7 ไปวิ่งไปลูดนะครับเข้าไปที่ 73 นะครับแล้วก็ 67 เนี่ย ผมไม่ได้ประกบคู่ให้นะครับแต่ว่าเลขวิ่งกับเลขลูดมานะครับก็ถือว่าได้เฮกันไปนะครับ67นะครับผม ส่วนรอบปกตินะครับ351 กับ 72 นะครับใครเอา 7 ไปวิ่งไปลูดเข้าไปที่ 72 ตรงๆนะครับในตัวเจาะแล้วก็เลขตารางก็มา 51 นะครับผม นี่เลยนะครับ ส่วนในรอบ VIP นะครับตอง 1 กับ 91 นะครับในรอบนี้หลุดนะครับพี่ๆไม่มาเนาะ นะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่มีโชคด้วยนะครับ3ตัวในรอบพิเศษเนี่ยเสียดายนะครับพี่ๆเนาะผิดแต้มเดียวเองนะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับพี่ๆเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ก็นะครับพี่ๆแนวทางเนาะทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆวันนี้นะครับตารางผมให้ไปที่เลข5เลข6เลข9เลข2เลข4เลข3นะครับผมเนาะ9 2 5 4 6 3นะครับ ในโค้งสุดท้ายนะครับสายวิ่งผมให้วิ่งไปที่5นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข9นะครับ52 53 54 56 92 93 94 96นะครับผม3ตัวนะครับ3ตัวผมให้ไปที่9 5 2 5 9 6นะครับผม เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ตัวเน้นนะครับตัวเน้นของเรา 5 กับ 9 นะครับใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับจับวินที่เลขตารางได้นะครับพี่ๆ52เนาะ96 96แล้วก็56นะครับ93นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเลขเด่นตารางนะครับวันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะขอให้แตก3ตัวก็แล้วกันนะครับตอนเย็นนะครับเรามีนัดกันที่เพื่อนบ้านนะครับพี่น้อง ไอ้บ้านเพื่อนบ้านนะครับพี่เนาะก็สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเนาะพูดผิดพูดถูกนะครับพี่ๆก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับกำลังแรงใจนะครับหลายท่านเลยนะครับสำหรับคอมเมนต์ดีๆเนาะขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้าไม่มีกำลังแรงใจนะครับน้องแอดก็ เหนื่อยกับการทำคลิปนะครับเพราะว่าทั้งในช่องทาง YouTube แล้วก็ในกลุ่มนะครับพี่ๆเนาะ ก็ถ้าเกิดผิดพลาดยังไงผมต้องขอโทษจริงๆนะครับอาจจะลงช้าบ้างเร็วบ้างนะครับผมแต่วันนี้ผมขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้พี่ๆเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ